ท่านที่ถูกด้วยนะฮะ
ยินดีเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่
ส่วนเราก็ไม่ถูก
ค่ะ
วันนี้เรามาที่วัดอะไรเนาะนี่นะ
วัดแสงอรุณ
วัดแสงอรุณวนาราม
วนารามนี่นะคะ
วนารามนะฮะ หมู่ 12ตำบล
โอ้บ้าน
อ่ะ
บ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงนะฮะ
จังหวัดสกลนคร
ทำไมกล้องค่อยมันมา
สังกัดมหานิกาย
นี่นะคะวันนี้เรามาที่ตำบลบ่อแก้ว
โอ
นะเป็น
้
ตัวแทนลุงป้านะครับผมนะฮะ
ไป ครับ
มามอบ ซองถวายวัดนะครับผมนะ
อื ม
คืองานเขาจัดผ่านไปเมื่อวันที่ 13 นะครับ
เดี๋ยวไปเอาป้ายอยู่หน้าวัด
จ้ะ
แต่เผอิญว่า
ก็ได้
เออ
นะพวกเราก็ไปมุกดาหารเนาะนะไม่มีโอกาสมาร่วมงานนะครับ
อันนี้ก็นี่
ทางเข้าวัด
นี่ทางเข้าวัดจริงๆ
ใช่
แมนใช่ไหม
เขาบอกเขาก็บอกว่าไปเรื่อยๆไง
คือค่อยเห็นป้าย
เขาก็บอกว่าตรงไป
เขาก็บอกเราว่าไปเรื่อย
นี่นะฮะคุณผู้ชมทางไปวัดนะฮะดีนะมากันหลายคนเนี่ยถ้าค่อยมาคนเดียวเนี่ยค่อยเป็นวนรถกลับเลยนะเนี่ย
ค่ะ เหรอโอ
ๆไม่เข้าเลยใช่ไหม
้
ก็จะไม่เข้าเลยใช่ไหม
คอยกลัวได้กรีดยางใช่ไหม
อืม มันยังไงมันน่ากลัวใช่ไหมเสือ
อย่างนี้ยังมีสวเต็มรถมา
นี่ไงสองข้างทาง
เหรอ
มันไม่ใช่คน มันไม่ใช่ถิ่นที่เราอยู่นะ
มีแต่
เออ
เราก็จะไม่
ป่า
เออเออ
คุ้นทางแล้วก็
มีแต่ป่า มีแต่สวนยาง
มันจะเกิดความระแวงนิดนึง
ป้าส่วนอย่างเขามันยังมางามแท้พี่น้องเลย
อ๋อ
ทำไมเขาไม่มีหญ้าเลยอ่ะ
อ้าวทำไม
อืม
ดูนี่
งามแท้บอก
มะก็มันต้นใหญ่แล้วไงใบมันจูบกันแล้ว
ต้นใหญ่ด้วยเนาะ
มันไม่มีแหละ
แล้วเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาทีนี้ย่า
อ้าวอ้าวอ้าว
ตรงไปเขาบอกว่าก็
อ้าว
เขาบอกว่าตรงไป
งานนี้ฮา
ตรงไปเรื่อยๆเขา
เลย
ครับงานนี้ไม่ฮา
ว่า
ขวาแล้วก็ตรง
ก็หลง
ก็นั่นไงธง
ไปเลยว่าจะ
เสือพาย่ามาหลงป่าหรือเปล่าเนี่ย
เขาน่ะเสือ
อันเด
โอ
นั่
้
ก็คงจะ
นเนี่ยมันมีธงอยู่
มันมีธงชาติ
อืม
อ๋อเห็นธงแล้วเห็น
อยู่
นาน
ธงแล้วคุณผู้ชม
ตรงไปเรื่อยๆเขาก็บอกอยู่
ถ้าเห็นธงเราก็มั่นใจแล้วแหละนะฮะว่า
ต้องมีวัด
อืม
มาถูกต้องมีวัด
อืม อีหยังบานนี้
ใช่เหรอ
เอาเอาตกลงยังไงนี่
ก็ตรงไปเขาบอกว่าตรงไปเรื่อยๆไง
ตกลงยังไงเนี่ย
เอา
วัดอะไรมีประตูปิดเหรอไป
อะไร
ไม่ใช่วัดไม่ใช่ตรงนี้
ไม่ใช่นี่ตรงนี้
ตรงไปเขาบอกว่าให้เราตรงไปเรื่อยๆ
เออเอา
โอ้วัดอยู่ไกลอย่างนี้เวลาชาวบ้านเข้ามาทำบุญทำไงมัน
ครับ ก็ถึงว่า
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะ
อืม
เออมอเตอร์ไซค์แล้ว
มันเป็นวัดป่ามั้งก็เลยอยู่ในป่า
อืม
ลึก
อืม
เขาก็บอกแล้วว่าตรงไปตรงไปเขาว่า
โอ้
แต่มีเสาไฟไปอยู่นะ
ใช่
อุ้ยนี่ไงเราจำได้แล้วนี่
เคยมาบ่
ที่ นี่ไง
ฮะ
ต้นไผ่เยอะๆน่ะ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่นี่นี่เนี่ย
นี่เหรอทางเข้าวัดบ่
ไม่ใช
อ๋อ
่
ไม่ใช่เสือก็จะเลี้ยวอย่างเดียว
เจ้าจะเลี้ยวไปทำไมทาง
จำต้น
เอาก็
ต้นไผ่
ไผ่ไว้บ่
ว่าจำต้นไผ่ไว้ยังไง
ต้นไผ่จำได้อยู่
โอ้เอ็นเคยมาบ่
อ๋อมันเป็นป่าไผ่
มา
เคยมา
เอา
อ๋อ
บอกแอน
เอา
แต่ค่อยยังไม่เคยมา
ก็ลุงเคยพามาวัดนี้
เออนั่นน่ะนั่นน่ะถึงแล้วถึงแล้วนั่นน่ะ
เออ
อ๋อลุงเคยพามาแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
ใช่แล้ว
ลุงเขาก็บอกว่า
อ๋อได้ไงได้ไง
แสดงว่า
ก็ลุงก็บอกว่าลุงเคยมาพาพวกเจ้ามา
ตอนที่แสดงว่าพวกเจ้ามาเนี่ยค่อยอาจจะอยู่กรุงเทพตอนนั้นอ่ะ
เออ เออ
แต่ก้อยเนี่ยไม่เคยมา
อ้าว
ก็เลยบอกว่าลุงบอกว่าเอ้าก็วัดนั้นก็เลยบอกอุ้ยถ้าไปถึงก็จะจำได้อยู่
อ๋อวันที่เขาไป
เออ
ก็เลยจำป่าไผ่ได้
จำได้จำได้นี่ถ้าเป็น
แต่เมื่อ
อ๋อ
ป่าไผ่อย่างเงี้ยจำได้อยู่
กี้ป่าไผ่สวยนะ เมื่อกี้
เออ
บรรยากาศก็
เหมือนญี่ปุ่น
เหรอ
ปลูกเป็นแถว
เลย
อืม
เหมือนที่ญี่ปุ่นเลยป่าไผ่
เหรอ
นี่ไงถึงแล้ว
สวยมาก
อ๋อนี่ไง
อืม
วัดเพิ่น
ถึงวัดแล้วโอ้เข้า
นะครับถึงแล้วนะครับ
นี่คือกระดัววัด
มาอย่างไกลเลยนะ
อืม
FC
นี่ไงเสือก็เคยมา
ไม่เคยเราไม่
มาเสืออย่านี้ดิ
ไม่ม
นี่ไงเสือเคยมาอยู่
ี
ก็นั่งกินข้าวกันไง ที่เขาแจกขนมจีนน่ะน้ำยาหอม
นั่นแหละเราไม่เคยมา วัดแสงอรุณวนาราม
เหรอ
เออเราไม่เคยมาเลย
ถ้าเคยมาเราจำได้อยู่แล้ว
อ๋อนี่ไงเสือเคยมาอยู่จำได้อยู่
โอ้ เงียบสงบพี่น้อง
นี่ไง
FC นะคะอู้น่าอยู่เนาะ น่าอยู่เงียบสงบแต่ว่าอยู่ไกลจากหมู่บ้านนะคะอู้มีสวนยางด้วย
ใช่ใช่อยู่ไกลจากหมู่บ้าน
ภาษาอยู่บ่ ภาษาอย่าไปพูดอย่างนั้น
พระพระพระ
ภาษาบอกว่าพูดผิดถอนพูดคำนี้พูด
ขออภัยขอโทษใหม่นะ
ถอนคำพูดถอนคำพูด
เออถอนก็พูด
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่นะไม่อยู่นะ เออ
ร่มรื่นเย็นสบาย
บอกว่าวัดร่มรื่น นะก็เหมือนเราที่เราเคยมานะคะ FC
ร่มรื่นเย็นสบายอันนี้ใช่ต้นสตอไหมนี่แอน
นะคะ นี่นะคะบริเวณนี้เคยจัดงานแจกโรงทานตรงนี้ก็เป็นเต็นท์นะคะเป็นเต็นท์ นะ
วันนี้เราจะไปนิมนต์พระเพิ่นอยู่ไสแบบ
ใช่บ่ย่า ใช่บ่มันเหมือนใบสตอด้วยนี่
นะ
นิมนต์พระค่ะ
อู้บรรยากาศคุณนะลมเย็น
บรรยากาศนะเนี่ย เพิ่นอยู่ไสแต่เพิ่นอยู่กุฏอะ
นะ แค่นี้พอนะบรรยากาศร่มเย็นพอนะ
บรรยากาศร่มเย็นแล้วก็ ข้างๆเสือ
<laughs> ภาษา
น่าจะอยู่ข้างใน
ต้องถอนคำ
ถือกล้องให้ด้วย
นะแล้วก็มา
มีสวนยางด้วย
เขาเรียกว่ามามอบซองนะคะมามอบซองบุญ
สวนยางของวัดหรือของชาวบ้านละ
นะคะ
เราจะไปดูลาดเราข้างในก่อนว่ามีใครอยู่
บ้านนี้
เขาเรียกว่าภายในวัดร่มรื่นนะคะ
พระเจ้ากับแนมเบิ่งเฮาอยู่คนพากันมาย่างก็สิ
อืม
หลวงพ่อนิมนต์
เพิ่นสิบ่อยู่กุดบ่เสือ
อืม
ไม่อยู่ในศาลาไม่มีใครอยู่
เขาเพิ่งจัดงานเสร็จทำไมไม่มีอะไรหลงเหลือให้เห็นเลย
อืม
เอาจากงานไปแล้วเหรอ
เมื่อวันที่13
โอ้อันนี้มาย้อนหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็มา4คน4ช่อง5ช่อง
เสือ
มาถวายซองจากลุงพลป้าแตนครับพอดีวันงานไม่ได้มา ทางไหนดีครับ ที่ไหนครับ ทางตรง
เดินลงไปใช่ไหม
กุฏิเจ้าอาวาสทางนี้
อืม ไปกราบพระก่อน เดี๋ยวเราจะกราบพระก่อนนะคะ
ไปให้มาตรงนี้กับป้า
ก็ป้าที่ไหนนะลุงพลป้าแตน
ตอนนี้เราก็ได้กราบพระแล้วนะคะ
ขออนุญาต
เดี๋ยวมาแลกคำว่าข้ามไปสิ เลยกลับไปเอา ถ้าข้ามจะลื่นเศร้าเด้อ จ้าจ้า
นี่ค่ะก็เป็นภาพผนังนะคะสมัยเด็กๆนะเราก็ได้ทำการเรียนนะคะพระพุทธศาสนา นี่ก็เขาเรียกว่ามารวมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
ก็ขออนุโมทนาสาธุนะกับ
นะคะแล้วก็
คุณผู้ชมทุกท่านที่ร่วม
บอกอานนท์นะคะ แล้วก็พระกัสสปะนะคะ
เรียนเชิญก็จะเป็น คุณป้า
แล้วก็เตรียมที่จะเข้าสู่พระนิพพานนะคะ
ที่ขึ้น คลิปก็ได้ก็ได้ร่วมบุญกันมา
นี่นะคะเป็นภาพ
เงินที่เราทำบุญก็มาจากเงิน FC
เนี่ย
นะมอบให้ผ่านคลิปผ่านไลฟ์สดเป็นการติดตามและโฆษณานะครับผมนะก็ถ้าขอทุกท่านมีส่วน
นี่ค่ะก็วันนี้ก็มามอบซองนะคะ ที่เราได้
ร่วมในบุญ
ร่วมบุญกันนะคะของยูทูบเบอร์
ครั้ง ต่อไปนั่นเอง
ลุงป้านะคะ จะร่วมกันมานะแต่เผอิญว่าเรามาย้อนหลังนะคะ
แม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่ที่จักสิพากันเลี้ยวใส่บุ
แต่ว่าแมนอยู่บ่ทางแต่ละ
เคยมาแล้วแต่ว่าลืมค่ะลืมทาง
มาสั่งอะไรนะพ่อ รถกดจอดลงแบบนี้นะอะไรมา
ไม่หรอก
ได้
มาจังใดมา
ก็เป็นตัวแทนของลุงพลป้าแตน
อ๋อน้ำบายอ๋อ
ครับ ก็พอดีว่าวันงานเราไปธุระกันที่มุกดาหารก็เลยไม่ได้มา ก็เลยถือโอกาสมามอบ
บ่ต้อง เอาถึงขั้นตอน ไม่ขั้นตอน
แล้วแต่เอายังไงก็ได้ขั้นตอนสั้นๆก็ได้
ไม่มอบทีหลัง
อันนี้มอบก่อนนะ
อะไรให้พร ง่ายๆเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
อยากน้ำ ให้อยู่ดีมีแรง
ค่ะ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสัคคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตติตังตุหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโช ติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค
วิวัชชันตุสัพ
วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุ คง ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ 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 สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ เราได้มาทำการมอบซองบุญนะคะ ให้แด่วัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ